สวัสดีครับผมเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้ก็มา ถ่ายวิดีโอถ่าย ให้ดูนะครับ นี่นะครับดูนะครับ นี่ ตอนมาเลี้ยงริมหนองน้ำนะครับ ริมอ่างเก็บน้ำหมู่บ้านครับ บ้านน้ำพุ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  บ้านน้ำพุนะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ บริเวณนี้นะครับหญ้าจะเขียวชอุ่มนะครับ นี่ครับใกล้เข้านาแล้งแล้วครับ นี่นะครับอ่างเก็บน้ำหมู่บ้าน นี่นะครับทั่วบริเวณนะครับ ป่าเขาลำเนาไพรนะครับรอบล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้า โอ้โหต่างๆนานาพันธุ์เลยครับ นี่นะครับ น้องสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ครับ อยู่กับแม่จ้าอยู่กับแม่อยู่กับแม่ ทำอะไรอยู่เอ่ย นี่ครับนี่ครับ ทำอะไรให้กันเลย ไม่ทำอะไรเลยนี่ครับ กินหญ้าแถวๆบริเวณนี้แหละครับโอ้โห หญ้าสุดยอดเลยครับ ดีมากเลย อากาศดีใบหญ้าดีมาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับทางช่องคลิป ช่อง ทางสตรอเบอรี่ ช่องทางทุกช่องทางนะครับเป็นผู้ติดตามกันเยอะๆ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสั่นกระดิ่งให้ด้วย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องธนชัยพาลุยกับ น้องสายชนเจ้าสยามครับ สายชนน้อยครับนั่นครับนะครับซุกซนนะครับ ตามภาษาเด็กๆนะครับ ซุกซนตามภาษาเด็กๆ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วทำอะไรทำอะไร อะไรติดหัวน่ะ ติดหัวไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย สายชนน้อยเนี่ย นี่นะครับนู่นครับสุดหล่อครับสุดหล่ออยู่ตัวเดียวครับอยู่ข้างล่างครับนี่สายชนน้อยครับ สวยน่ารักเลย ไปลูกเขาลงไป ลงไปลูกลงไป ลูกลงไปเร็ว ลงไปก่อนไป กินปุ่นเขาไปกินลายปุ่นเนาะ ขออนุญาตนะครับขอพูดภาษาเหนือหน่อยนะครับ พูดภาษาไทยเดี๋ยวปวดเอวปวดอะไร มันไม่ดีนะครับ นะครับสุดหล่อครับสุดหล่อ สุดหล่อของเราครับสุดหล่อประจำคอกครับของเราครับ อันนี้อะไรเอ่ย กล้วยไข่ กล้วยไข่ใส่ไปหนึ่ง นะครับจะคอยกินไปนิดๆนะครับอันนี้แม่สายชนน้อยครับ แม่สายชนใหญ่อยู่ข้างล่างครับนี่สายชนใหญ่ครับเนี่ย นี่ทำอะไรเอ่ย โชว์หน้าแล้วลูก ลูก พอหน้าแล้ว พอหน้าพอตามแล้วเนาะลูกพอหน้าแล้ว นี่ครับ โอ้โหสุดหล่อเลยครับสุดหล่อเลย แหลมเลยครับสุดหล่อ สุดหล่อ ครับสุดหล่อครับ ดูครับสายชนน้อยครับ นี่นะครับ ความน่ารักน่าชังนะครับ ตอน คนอยู่ในป่านะครับ ตอนอยู่ริมหนองน้ำ ตอนอยู่ริมอ่างน้ำ ในชีวิตความเป็นจริงนะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับในชีวิตการเลี้ยงวัวนะครับ นี่ ส่วนใหญ่นะครับ อีกหน่อยถ้ามีสมาชิกใหม่ก็จะ ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับถ้ามีสมาชิกใหม่ก็ถ่ายตอนสมาชิกใหม่ออกมาใหม่ ออกมานะครับลืมตาดูโลกนะครับ ลืมตาดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีก นี่นะครับ ดู ช่วงนี้ก็ ดูสุดรอกับสายชนน้อยก่อน สายชนน้อยเจ้าสยามครับ นี่ครับนั่นนั่นนั่นความซนครับ ขึ้นไปแล้วครับ ส่วนของ ไป ไปลูกไป นี่สุดหล่อครับ ค่อยกินมันนะครับ สุดหล่อนะครับ พ่อพันธุ์พันธุ์ดี ไปไหนแล้วครับ ไหนแล้วครับนู่นครับนู่นครับนู่นครับสายชนน้อยครับ ไปทำอะไรตรงนู้น ไม่รู้ไปทำอะไรเนาะ นั่นนั่นนั่น นะครับ นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่องธนชัยพาลุย ได้ทำคลิปหน้าครับทำวิดีโอทำคลิปหน้า ทำช่อง มีกำลังใจทำช่องนะครับ ต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อก้าวไปต่อ